กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในดินแดนสายรุ้ง มีป่าที่ทำจากพุดดิ้งนุ่มๆ มีเมฆตัวน้อยชื่อมิว มิวเป็นลูกแมวก้อนเมฆปุกปุยสีขาวที่กลัวน้ำมากๆเลย มิวชอบเสื้อคลุมของตัวเองมาก แต่วันนี้กระดุมเพชรเม็ดสุดท้ายหลุดหายไป มิวต้องหากระดุมใหม่ที่ริมแม่น้ำโซดาซา แม่น้ำโซดาซาเป็นแม่น้ำที่เต็มไปด้วยน้ำอัดลมสีชมพูฟองฟู่ มันน่ากลัวสำหรับลูกแมวเมฆมากเลย มิวนั่งเศร้าอยู่ที่โคนต้นเค้กกล้วยหอม ทันใดนั้น มิวก็ได้ยินเสียงดัง ดึงดัง ดึงดัง มาร์ชเมลโล่ตัวกลมใหญ่สีชมพู มีขาเล็กๆ วิ่งเข้ามาหา มาร์ชเมลโล่บอกว่า ฉันชื่อดึงดัง ฉันจะช่วยเธอนะ เราต้องข้ามแม่น้ำโซดาไป มาร์ชเมลโล่ดึงดัง พามิวไปที่เรือพิเศษ เรือลำนี้ทำจากเปลือกกล้วยหอมสีทองที่พูดได้ เรือบอกว่า ฮัลโหลเพื่อน พร้อมลุยหรือยัง มิวและดึงดังกระโดดลงเรือเปลือกกล้วยที่ลอยฉิวข้ามแม่น้ำโซดาซ่าไปอย่างรวดเร็ว มิวไม่กลัวเลย เพราะมันสนุกมากๆ พวกเขาไปถึงฝั่งนู้น และพบกระดุมเพชรเม็ดใหม่ที่วาววับที่สุด เป็นสีรุ้งสวยงาม มิวดีใจมากที่ได้กระดุมและยังได้เพื่อนใหม่ มาร์ชเมลโล่ดึงดัง ฉลองด้วยการพ่นน้ำหวานสีรุ้งออกมาใส่ทุกคน มิวหัวเราะดังลั่น เขาไม่กลัวน้ำโซดาอีกแล้ว ตั้งแต่นั้นมา มิวและดึงดังก็เป็นเพื่อนรักกัน และผจญภัยในป่า